สวัสดีครับ พบกับ Channel CardInto อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมากับ Decklist Link Joker นะครับ เป็นสาย Deleter ที่เอ่อไม่ค่อยจะ delete เท่าไหร่นะครับ พอตัวเริ่มก็มาแล้วเป็นลูลูรินะครับ Trigger ครับ เป็น Critical แปด ใบนะครับ เป็นธรรมดาของพวกสายตีนะ เพราะว่า Delete เนี่ย ก็เน้นตีอยู่แล้ว เลยเน้น cri แปดนะครับ แล้วก็เป็น Draw พี จี C Heal สี่นะครับ ปกติมาตรฐานไปเลย ต่อไปนะครับ เป็นที่เกรดหนึ่งนะครับ จะมี Deleter โดรอนนะครับ สี่ใบ เมื่อเห็นอีกฝ่ายโดน delete นะครับนำตัวเองเข้า soul bind rear guard อีกฝ่าย แล้วก็ถ้าไม่มี dam หงายอยู่ counter charge นะครับ เจก้าครับ Deleter เอาไว้บายแถวอีกฝ่ายทั้งแถวเลยนะ แต่ว่าต้องกินเพื่อนตัวตัวหนึ่งนะครับ กีคูครับเอา combo ตัวเริ่มนะครับ เปิด top อีกฝ่ายแล้วก็ดูและบายทิ้งนะครับ ขึ้นกระแทกเจ็ตดราฟครับ เวลาที่อีกฝ่าย intercept เนี่ย มันใช้ soul blast หนึ่งแล้วก็บังคับ intercept เท่าที่ทำได้นะครับ แล้วก็ติดไว้ใบหนึ่งนะครับผมเอาบิลัม เอาไว้เมื่อ van ตีนะครับ ไอ retire อยู่อย่างนี้แล้วก็จั่วสองนะครับ แต่ว่าคู่แข่งต้องทำการ call guardian สองใบนะสองใบขึ้นไป เกรดสองนะครับผมจะมี ดีเตอร์เกียรี่สามใบครับ ก็ส่วนใหญ่ผมก็เอาไว้ ride เป็นตัวยืนเกรดสองเลย ตีฮิตก็ได้ soul blast retire ถ้า retire เอ๊ะเป็น bind เนอะถ้าบายไม่ได้ก็จั่วนะครับ เอาบาครับ แล้วก็เอลโลครับสองตัวนี้ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้วเนอะ combo ไอเทคมันสนับสนุนกันสองตัวเลย เกรดสองอีกตัวครับกีเวนเมื่ออีกฝ่ายถูก delete ทำการ retire เอ่อให้ทิ้งนะครับ แบบบนสนามสามแล้วก็ในมือสามยังไงก็ได้ให้ได้หกใบ ลุก van ได้ลบหนึ่งนะครับ สุดท้ายก็คือเกรดสามนะครับผมเกรดลสี่ใบครับ เมื่อ ride ทับเกรดสามนะ delete บายก่อนแล้วก็ delete critical บวกหนึ่งครับ แล้วก็พิเศษสุดๆเลย blunt สี่ใบไปเลยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ผมเจอเนี่ย จะเป็นพวกดวงดีซะส่วนมาก ก็เลยเอามาผกผัน trigger เอาเป็น ride ครั้งแรกของเกรดสามนะครับ เพื่อเอาเกรดอมาทับ เอาละครับผมก็นี่ก็เป็น decklist ของ Link Joker สาย delete คร่าวๆ แบบผมสไตล์ผมเองนะ ใครชอบแบบไหนก็เอาไปปรับใช้กันได้นะครับผมขอบคุณครับ